นี่ก็คือท่านสสชูวิทย์นะครับสสดังแห่งเมืองอุบลเฮานะครับ เริ่มการเลี้ยงงัวของท่านสสนี่มาโดนหรือยังครับ
ครับ ก็มักเลี้ยงงัวมาแต่หน่อยครับเลี้ยงมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับตลอดชีวิตเลี้ยงงัวมาตลอด จะสี่สิบปีแล้วครับเอางัวตัวใหญ่ๆมาผสมงัวบ้านเฮาลูกงัวบ้านเฮาสิได้ใหญ่พ
คีรับ
่น้องสิได้มีเงิน งัวอยู่บ้านเฮามันก็โตซ้ำนิ้วก้อยเนี่ย
ครับ
ก็ซื้องัวมาใหม่ก็ซ้ำนิ้วโป้ ลองเอานิ้วโป้กับนิ้วก้อยมาเสื่องกัน
ครับ
มันก็ต้องออกมาเป็นนิ้วซี่นิ้วนางนิ้วกลาง นะครับหรือเอาจักรยานมาเสื่องสิบล้อ
อืม ครับ
มันจะออกมาเป็นปีกอาพางเอาปีกอาพางมาเสื่องสิบล้อมันออกมาเป็นสี่ประตู
ครับ
แล้วพาพี่น้อง เลี้ยงงัวมาเรื่อยๆนะครับก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีพ่อพันธุ์บราห์มันมาใหม่ครับ
ครับ
ซึ่งนำของมาจากอเมริกานะครับ ซีซีพาสปอร์ตนะครับ
ซีซีพัสปอร์ตนะครับ
ซีซีพาสปอร์ตเป็นลูกวินเชสเตอร์
อ๋อ
นะครับนำของมาใหม่ผู้ใดสนใจนำเชื้อไปปรับปรุงพันธุ์ก็ก็มาติดต่อได้อยู่ฟาร์มแล้วก็มีบีฟมาสเตอร์
ครับ
นะครับบีฟมาสเตอร์ แอล ทู แปดที่ผ่าครับหนึ่งเก้าเดี๋ยวจังไปคอยเบิ่งในวิดีโอ
ครับ
นะครับแล้วก็งัวหูยาว ตอนนี้งัวหูยาวกำลังกลับมา
อืม
นะครับ ก็จะเริ่มจากบามัน เริ่มจากงัวลูกผสมเริ่มจากบามันแล้วแล้วพอมีเงินก็ต้องเลี้ยงหูยาวคือเก่า
ครับ
ขอให้มันมีบุญครับ
ครับ
เราได้ขายแน่นอน
ครับเอาบันนี้ท่านสสแบ่งงัวนี่ออกเป็นจักแบบครับ งัวตอนนี้
งัวตอนนี้
ครับ
งัวตอนนี้ก็มีแต่จักรยาน ตุกตุกปิกอัพห้างสี่ประตูรถเก๋ง
ครับ
ง่วงคือกัน มีงัวลาด มีงัวลูกผสมมีงัวลูกผสมบามันมีบามันมีบาซินมีชาโลเล่มีแบงกัดงัวทุกประเภทขายได้โดยเฉพาะตอนนี้ วิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
นะครับ จีน กัมพูชาลาวเวียดนาม สามประเทศนี่เกือบสามสี่ประเทศเกือบสามพันล้านคน เมื่อนึงปีนึงเนี่ย
อืม
ประเทศไทยต้องผลิตกล้วยเขาปีละหนึ่งล้านโต
ครับ
ถามว่าหนึ่งล้านโตเสียมาจากไสเราตอนนี้
ครับ
แล้วแล้วหลายคนครับ เขาบอกว่าเสียหน่อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเขาบอกให้ฉีดวัคซีนไว้ก็ว่า บ่ต้องฉีดดอกบ่ต้องฉีดดอก
ครับ
แต่พ่อโควิดมันเข่า lumpy skin มันเข่า มันฟาดงัวป่วยเบิดมาเนี่ยก็มารักษากันมาเนี่ย ตอนนี้ทางงัวไผป่วย นะครับเขามียารักษาชุดพิเศษจากอาจารย์หมอนะครับป่วยแล้วรักษาหายเลยนะครับชุดหนึ่งสามร้อยบาทบ่ต้องเสียเงินหลายครับเอาไปฉีดเอาเองก็ได้
ครับ อืม ครับ
นะครับก็แนะนำเนี่ยชุดรักษานี่ครับมีมียาอยู่สี่ชนิด นะครับ
อืม
หมอเป็นหมอเนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าหมอเอามาให้ผมรักษางัวผมเศร้าผมก็มาบอกพี่น้องต่อชุดหนึ่งสามร้อยบาทบ่ต้องเสียเงินหลายสี่เข็มครับ ฉีดเทื่อเดียวงัวน้อยแบ่งฉีดสองเทื่องัวใหญ่ฉีดเทื่อเดียวเศร้าเลยนะครับอันนี้คือรักษาโรค
อืม
lumpy skin โดยตรง
ครับตัวนี้โดยเฉพาะเนาะครับเนาะ
นะครับ โดยเฉพาะครับโดยเฉพาะบ่มียารักษาแล้วแล้วนอกจากนั้นแล้วหลังจากที่เขาฉีดยาเขาฉีดวัคซีนแล้วยานิ่งเฉยครับ
โดยเฉพาะนะครับ ชุด ครับ
ต้องฉีดยาพ่นคอก เพราะว่ายาพ่นคอกตอนนี้แมงวันมันมากครับ บักม่วงแผ่นครับ
อืม
บักม่วงแผ่น ตอนนี้เขาหักง่วงเอาบักม่วงแผ่นไปเทใส่คอกง่วงง่วงกินง่วงกินบ่เบิด
ครับ
มันก็มากครับนี่มียาครับ ไส้เฟือกาด ป้องกันขาแมลงขาเห็บขาเหาขางูขาขี้เข็บแมงงอดขาเบิด
ครับ
บ่เป็นไผ่ตองัวต่อคน แล้วแล้วสโลแกนผมง่ายๆก็คือ ปีที่หนึ่ง เฮาเลี้ยงงัว
ครับ
ปีที่สองครับ เฮาก็ยังเลี้ยงงัวอยู่ไหน พอปีที่สามนี่งัวเลี้ยงเฮา นะครับปีที่สามงัวสิเลี้ยงเฮา ผู้เลี้ยงงัวจะใจห่อน ปีที่สามงัวเริ่มเลี้ยงเฮาแล้วครับแล้วมันก็สิเลี้ยงเฮาไปเรื่อยๆงัวเป็นวิถีชีวิตของเฮานะครับขี่มันก็เอาใส่หน้าขี่มันก็เอาใส่หญ้าขี่มันก็ใส่ต้นไม้นะครับมันเป็นวงจรที่ สามารถเฮ็ดให้ชีวิตเฮาแข็งแรงได้นะครับพอมีสารพิษในร่างกายของเฮานะครับเอาไปใส่หยังก็สมบูรณ์เอาไปใส่หยังก็งามนะครับตัวนี้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกงัวครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้จักรยาน
อันนี้จักรยานด้วยกันนะครับ
งัวไทยงัวไทยงัวไทย
ว่าไทยนะครับท่านสส ตรงนี้เป็น
งัวในพิธีงัวในพิธีแรกหน้าขวัญ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องค้รับผู้ใดบ่เคยเห็นงัวในพิธีแรกหน้าขวัญนะครับท่านสสนะครับนี่คือสาวลำพูน
โอ นี่ใช่ นี่เป็นลูกผสมลูกนี้เป็นงัวซกเล็กว่ะ
อ๋อ
เออจากจากจักรยานน่ะงัวซกเล็กมาเป็นงัวสเต็กว่ะเนี่ย
ครับงัวสเต็กนะครับสเต็ก
เออทุกนี้ไม่เห็นสเต็กขายเมืองนอก นะครับนะครับงัวจะนี่ก็ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยโต นะครับมีทั้งทั้งคุ้ย นะครับมีทั้งคุ้ยมีทั้งงัว แต่ว่าอันดับแรกคือต้องมัน พ่นยาดูดู
อืม
นะครับต้องพ่นยาดูดู
ครับ
เพราะว่าต้องขาแม่งเพราะโรค lumpy skin หนึ่งมาด้วยแมลง
ครับ
นะครับมาจากประเทศเวียดนาม เขาต้องช่วยกันป้องกัน อันดับแรกนี่คือ ฉีดวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยในรอบหกเดือน
อืมครับ
แล้วแล้วก็ต้องทายพยาธิ ทายพยาธิด้วยไวโอเม็กเอฟนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ฉีดยาบำรุง ในในรอบหกเดือนจากหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
ครับ
นะครับพอโรค lumpy skin มาเนี่ย เขาได้รับทราบว่า งัวที่บ้านเริ่มเป็น นะครับเฮาก็ต้องป้องกัน นะครับป้องกันโดยฉีดวัคซีนป้องกัน lumpy skin เขาฉีดมา เดือนหนึ่งแล้ว
อ่า
นะครับตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว
อืม
เขาฉีดมาก่อนหมู่เลยตอนนี้ ในการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย
ครับ
ผมในฐานะผู้แทน ก็ได้บอกท่านรัฐมนตรีว่า คนเลี้ยงงัว สิ่งสำคัญที่สุดคือมรดกของเขาอยู่ใต้ตารางเฮือนคืองัว เงินทั้งเบิดมอบให้เขาเบิดแล้ว
ครับ
เป็นชีวิตหนึ่งของเกษตรกร งัวป่วยนี่นอนบ่หลับบ่อยากได้เงินตาย แต่ว่างัวบ่สำบายฉีดยาแล้วรักษาแล้วขอค่าเยียวยาแน่
ครับ
ถ้ามันตาย ถ้ามันตายสุดวิสัยแล้วมันตายเนี่ย ขอค่าเยียวยาจากราคาเก่าที่เคยให้ตัวละสองหมื่นเนี่ย งัวมือก่อนเนี่ยมันสามหมื่นครับให้สองหมื่นก็พอทนอยู่
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่างัวมือนี้มันตัวละแสนครับถ้าตัวละแสนมาให้สองหมื่นนี่มันก็บ่อยากได้ไปไหนได้ครับ
ครับ
ขอเป็นสองเท่านะจากสองหมื่นเป็นสี่หมื่นให้ครับเกษตรกร
ครับ
ส่วนงัวป่วยขอค่าเยียวยางัวตายขอค่าเยียวยาเป็นสองเท่าของของโครงการเก่า
ครับ
อันนี้ก็ได้เสนอเพิ่นไปแล้วนะครับผมขอเป็นสามข้อเยียวยาข้อที่หนึ่งเยียวยางัวป่วย ขอเงินแน่เยียวยาที่สองกับงัวตายขอเพิ่มแน่เยียวยาที่สามก็คือ ขออาสาปศุสัตว์ มาซอยเหลือเพื่อมาเบิ่งแย่งผมในฐานะที่เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในวงการงัว ก็มีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรนำกันทุกคนครับ
อ่าผมอยากให้อ่าท่านสสคุยเรื่องวัคซีนนี่ครับวัคซีนของเอกชนอ่าผู้ใดมีความพร้อม ครับเรื่อง
ครับตอนนี้ตอนนี้ได้คุยครับ ท่านรัฐมนตรีแล้วครับว่าการกระจายวัคซีนเนี่ยอย่ากระจายแบบวัคซีนคน
ครับ
เมื่อนี้รัฐบาลบ่จำเป็นต้องไปซื้อวัคซีนมาให้คนไทยทั้งหมดเลยครับ เมื่อนี้เปลี่ยนความคิดใหม่เลยเพราะว่า ใครเอกชนรายใดโรงพยาบาลเอกชนรายใดที่สามารถซื้อวัคซีนเองได้เนี่ยซื้อมาเลย
ครับ
คนที่พร้อมสิจ่ายเงินบ่อึดบ่อยาก แล้วให้เขาเลือกเลยเขาจะเอาซีโนแวคเขาจะเอาอย่างก็เรื่องของเขาเลยให้เขาฉีดเองรัฐบาลก็บ่ต้องเสียเงินหลาย
ครับ
เออ งัวคือกันตอนนี้ถ้ามีชมรมมีสมาคมที่เขาสามารถไปซื้อวัคซีนเองกรมปศุสัตว์ก็ต้องอนุญาตเขาให้เขานำเขามาเองให้เขาฉีดเขาเองให้เขาเห็นเขาเองกรมก็บ่ต้องเสียเงินซึ่งรัฐมนตรีก็ยินดีแล้วครับตอนนี้ว่า ชมรมสมาคมกลุ่มเกษตรกรใดที่ยินดีที่จะไปซื้อวัคซีนกรมอนุญาต
ครับ
ทรัพย์ของเฮา มูลของเฮา เฮาต้องดูแลดีๆครับงัวเป็นหยังไปนี่เบิด บ่เหลือหยังแล้วครับเบิดแล้วบ่เหลือหยังแล้ว เหลืองัวนี่เป็นสมบัติกินสุดท้ายของพี่น้องต้องซอยกันเบิ่งแยงดีๆผมในฐานะที่เป็นผู้แทนในฐานะที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมีความห่วงใยครับ ฮักงัวพี่น้องกับซ้ำงัวผมงัวผมกับซ้ำงัวพี่น้องจังได้ก็ต้องซอยกันเบิ่งครับ
ครับ
นะครับซอยกันเบิ่งแยงงัวเฮาครับ
ครับผู้ใดมีความ อ่า เดือดร้อนนะครับ หรือว่ามีปัญหาอย่างอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาได้ปรึกษาเรื่องอ่าการรักษาการวัคซีนหยังทุกอย่างเนาะครับเนาะท่านเนาะครับก็เบอร์ตามที่ท่านสสให้ไว้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณท่านสสนะครับเป็นเสียสละเวลานะครับถ้าผมกับพ่อแม่พี่น้องให้มาเยี่ยมชมคอกแล้วก็แนะนำวิธีการ อ่าดูแลโรค lumpy skin นะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ